ครับขณะนี้ก็เป็นการติดตั้งเอ่อดาวเทียมนะครับของเอ่อรายวิชาของอาจารย์
ขออภัย ขออภัยค่ะผู้สอนค่ะ ขอให้นักเรียนระดับชั้นม
เอ่อ
อืมนัตดล
นัทดลแล้วนะผมจำไม่ได้เมื่อก่อนเป็นชื่อโกเมศนะครับอ่าโกโกเมศโกมลไม่รู้ผมจำไม่ได้
8 ในเวลานี้ค่ะ ขอให้นักเรียนระดับชั้นม .3 เข้าไปที่ห้อง
เอาเป็นไงบ้างครับตอนนี้สุว่านักเรียนจะทำการติดตั้ง
08 ในเวลานี้ค่ะ
เอ่อดาวเทียมบนหลังคาแต่ว่านี่จำลองไว้ที่ที่พื้นก่อน
ครับ
มุมลักษณะยังไงบ้างครับอาจารย์ มีมุมอะไรบ้างที่ต้องใช้
มุม มุมที่ต้องใช้ก็คือ มุมก้มเงย มุมสายของอาจารย์ มุมสายของ L N D
ใช้มือลักษณะเป็นไงบ้างครับบางทีผู้ผู้ชมเขาไม่รู้ว่ามุมอันนั้นมุม
ครับ
อธิบายหน่อยครับ
มุมก้มเงยก็คือมุมที่จะต้องสัมเขาเรียกว่าสัมผัสกับสัมผัสสัมพันธ์กับดาวเทียม ที่อยู่บนท้องฟ้าทีนี้อยู่ที่ว่าเราจะอ่ารับดาวเทียมอะไร แต่ในกรณีนี้เรารับดาวเทียมของไทยคม
อืม โอ้ชัดเจนเลยอาจารย์
อ่า ซึ่งจะต้องอ่าได้มุมก้มเงยที่อยู่ที่ประมาณ 27 องศา
อืม
นะครับ แต่ว่ามุมสายเนี่ยอยู่ที่ 252 องศา
อืม
มุมสายหน้าจาน
ครับ
แล้วก็หัว L LNB
แล้วไอ้ตรงข้างล่างที่นักเรียนทำอยู่นี่เป็นมุมยังไงฮะที่
ไอ้นี่มุมก้มเงย
ก้มเงยแล้วนี่เขาเรียกมุมสายใช่ไหมไอ้ยมุมมุมก้มเงย
อ่ามุมก้มเงย
แล้วมุมสายก็ตรงไหนฮะ
อ่า มุมสายก็คือหน้าจานเนี่ย ก็คือจานนี้จะหมุนหมุนได้รอบก็คือมุมสาย
อ๋อโอเค
อ่า ถ้าถ้าหมุนได้รอบแบบนี้มุมสาย
ได้
ได้หรือยังตรงนี้ อ่า มีเหล็กอยู่ไหมตรงนี้
เว้นไปอาม
เลขศูนย์เนี่ยจะต้องเลขศูนย์นี่เราถ้าเรายืนตรงนี้ใช่ไหมนี่นะเลขศูนย์เนี่ยจะต้องอยู่ที่ประมาณเจ็ดนาฬิการู้ตัวกับดังนั้นก็หมุนกลับไปเองประมาณเจ็ดนาฬิกาไหมเจ็ดนาฬิกาของอ่า ไปไหม ยัง
ทานวะนะวันอังคาร